และแล้วเขาสองคนครับก็มาเจอกันเป็นครั้งแรก
เฮ้ย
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 วะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยโดนผีหลอก
ตุ๊กตุ๊ก ผีหลอกผีหลอก
ผีภูเขาผีภูเขา
ผีผีอะไรนะมันพูดอะไรนะ
ผี ผีภูเขา
ปีภูเขา
มาเนี่ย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 
ผีภูเขา
ผีอะไรมึงว่ากูเป็นผี
จ้า
มึงว่ากูเป็นผี
น่ากลัวมากเลยไม่เคยเจอ
มึงว่ากูเป็นผีเหรอ ฮึ ฮึ นี่คือสั่งสอน กูจะบอกให้ ว่ากู โทษฐานว่ากู
ยิงให้เสียทรงเลย
เฮ้ย ลูกเป๊ก
ว่า
แต่งตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ยคนสวยพระองค์
ฮะ
สวย
จริงเหรอ
พูดดี
จริงๆชอบ
มึงชอบเหรอ
จีบได้ไหมจีบเป็นไหม
อ๋อ
จีบให้หน่อยดิ
กูรู้ว่าหน้าตามึงเขาไม่ชอบมึงหรอก
ใช่
เอางี้เดี๋ยวกูลองไป จีบแล้วก็เดี๋ยวยกให้มึง
ได้ได้ได้
เพราะว่ากูมีแฟนอยู่แล้ว
อืม
ใช่เหรอ
ก็อินทิราไงคนรักของกู
อ๋อแล้วคนนี้
แต่มึงสองคนเนี่ยมันยังโสดอยู่
ใช่ใช่
อืม
เดี๋ยวกูลองไปคุยให้
ดีมากเลยพระองค์
เดี๋ยวเป็นพ่อสื่อพ่อชักให้
ขอบพระคุณมากเลยพระองค์
อุ้ย
อย่าสิ
อืม
เราพระเอก เสียบุคลิกหมด เก็บกระทั่งเพชรหน้าเวที
เฮ้ยแทงแม่งไง
ของกูอ่ะ
เดี๋ยวเขาก็ เดี๋ยวเขาก็รู้ว่าเรางก
วะ
เดี๋ยวเอาไปให้ก็ได้
นี่อะไร เค นี่ค่ะ
ไป
นี่
ขอบคุณครับ
นี่ถ้าเรียกฉันนี่ถึงก็งงเลยนะเนี่ย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เราได้คู่กันด้วย
อ้าวแล้วถุงก็กลับไปทำไมเอามาให้ฉันนี่
เฮ้ย ถุงยังเอาอีกเหรอ
อ้าวดีกว่าไม่ได้เลยเลย
มาลูกเป๊ก
แคป
ไหนอะ
เฮ้ย
ครับ
ค่ะกิกิดาผมเหรอขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ
นี่ มีอันนี้ด้วย
เออ
ขอบคุณครับ
แค่ได้ตังค์ นุแค่ได้ตังค์กระจอก
นี่
แล้วเราสองคนนะ
ตังค์เขย่าไม่มีเสียง
เออ
เออ อันนี้น้องขอ ขอเหรอ
โอ้ย
แหมไอ้หนูมึงวะมึง
พี่หนูขออนุญาตให้น้องได้ไหม โอเค อ่ะ ครับ
มึงไหว้
นี่
มึงไหว้ยังกับไหว้เจ้าแม่กวนอิมเชียวนะ
อืม
ไอ้หักมองไปมองมาก็อยากเกิดเป็นเด็กเหมือนกันนะฉันนะ
ลูกเป๊ก
ครับ เดี๋ยวขอบคุณมาก
ค่ะ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับ
เห็นไหมล่ะ คนคนชัยนาทเขาใจดีไหมล่ะ
ชัยนาท
ชัยนาทชัยนาท
ขอให้แค่สองคนจริงๆ
อื ม
ลูกเป๊ก
เดี๋ยวก็ได้หลวงพี่ อืม เอา
ไม่
ฮะ
เอ้ย
พี่
อะไร
ทะเลาะกับลูกโป่งก็ได้ด้วยเหรอ
เออ
ยังดีงานที่แล้วทะเลาะกับเขาเกลียบว่าว
เอ่อคุณ อุ้ยเอ่อคุณ
เฮ้ย
ไม่มีใดไม่มีใดไม่มีใด มึงสองตัวมันจะโดนครับโดนยิง
นะ
เอ่อคุณชื่ออะไรนะครับ
กูแทงแม่ง
อืม
มีมีดมาด้วย
อืม
น้องนุ่น
ลิเกอะไรพกปืน
นี่นี่
น้องนุ่นน้องนุ่น
ครับ น้องนูด้วยเอาไปทำอีกทีค่ะ รับก่อนเลยรับก่อนเลยค่ะ
นะครับ
โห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  โหโหอะไรโหกันอ่ะ
ลุงเป๊ก
เดี๋ยวจ้า
เห็นพี่นุ่นทำอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไร
จ้ะ จ้ะ เอาไปเก็บก่อนดีกว่า เอาไปเก็บก่อนดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเขาก็หนีไปพระองค์จะยังไงก็ไม่ยังไงจีบให้กระหม่อมก็มีจีบมาก
เออรู้แล้ว
พงรีบจีบนะ
รู้แล้ว
จีบเขา
ได้
เอาแบบหวานหวานเลยหวานหวานเลยเอาแบบ
ไม่ทำนี้
หวานเจี๊ยบชื่นใจ
เออคุณคุณครับ
เอา <laughs> เอาไปเก็บให้หน่อยปะ
อ้าว
โอเค ครับ
เออคุณครับคุณชื่ออะไรนะครับ
เชื่อมดงค่ะ
<coughs> คุณชื่อดำดง
เชื่อมดงค่ะ
ผมมาอยู่ในป่าเอา
อะไรอ่ะ
จะเล่นลิเกมาเขย่าทำไม
ก็นี่ได้มาก็ต้องเล่นหน่อยสิ
มีเถียงด้วย
เอ่อพอดีว่า เพื่อนผมเขาน่าจะชอบคุณนะครับแต่ว่าเขาไม่กล้าจีบคุณ
จะไม่
เออผมขอเป็นพ่อสื่อพ่อชักแทนได้ไหม
อืมได้ไหมคะ
เออคุณชอบเสียงเพลงหรือเปล่า
ชอบค่ะ
เดี๋ยวผมจะร้องให้คุณฟังนะถ้าคุณชอบคุณหันหน้ามาคุยกันแล้วก็ ให้
นี่เขา
ดู
กู
เป็นไร
ดูดู
เดี๋ยวเดี๋ยวนะกูเห็นแวบๆนี่
เฮ้ยนั่นมันภาพลวงตา
สวยแน่นะ
สวย
เหมือนหลุดจากศาล
โอ้
มันเป็นอีอีปีมันเป็นหน้าตัวนู้นไปมันเป็นบีโลกองตัวนู้นไปกูไม่ชอบมึงแบบ
พระภูมิอะ อะไรวะ
นะคะ
ตัวบนอะไรเนี่ย
อะไรวะ
คุยกับใครวะ
เออ
กูก็ไม่รู้กูก็เริ่มกลัวแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะจีบคุณแทนเพื่อนผม